ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หวานจะไปลองหัดทำพิซซ่าดูค่ะ ครั้งแรก ไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ ปอลอมือใหม่หัดทำค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่แป้งขนมปังนะคะ หวานใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะประมาณ เกือบครึ่งถุงนะคะ ครึ่งถุงเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย ยีสต์ค่ะ นี่ค่ะ Trockenhefe หวานใช้ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะใส่สองช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็ตามด้วยน้ำอุ่น น้ำอุ่น น้ำอุ่นสองร้อย
นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็นวดไม่ให้แป้งมันติดภาชนะของเรานะคะ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะว่าว่าหวานจะทำพิซซ่าได้หรือเปล่าค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แป้งของหวานก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ ค่ะแล้วเรามาทำการนวดแป้งกันต่อเลยค่ะ
ค่ะทุกคนหวานก็จะนวดแป้งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่แป้ง ฝุ่นลงไปเล็กน้อย แป้งขนมปังนะคะ มาดูกันค่ะว่าพิซซ่าหวานจะใช้การได้หรือเปล่า <laughs> มาแต่งหน้าพิซซ่ากันค่ะทุกคน นี่นะคะ หวานก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หวานก็จะใส่ นี่นะคะ
Everybody shake it, baby.
ทำกินเองค่ะเพื่อนๆเน้นง่ายๆค่ะ
Everybody shake it, baby.
หวานก็จะใส่ เกลือตัวนี้ลงไป
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าพิซซ่าของหวานนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ ออริกาโนลงไปนะคะ ใส่ชีสค่ะเพื่อนๆ ใส่ชีสเข้าไปค่ะ โรยชีสลงไปนะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ อันนี้สูตร สูตรหัดทำนะคะ หวานนี่แหละค่ะ หัดทำ ค่ะทุกคนหน้าพิซซ่าของหวานก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าตู้อบเลยนะคะ ตั้งไฟไว้ที่ สองร้อยนะคะ สองร้อยองศาค่ะ ก็ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะ เพื่อนๆ เอ๊ะทุกคนดูพิซซ่าหวานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คือ คือมันได้ไหม เดี๋ยวเอาออกมาดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนพิซซ่าหวาน อ่า ดูความ ความแป้งก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นสีน้ำตาล เหมือนไม่ไหม้ เหมือน เหมือนมันไหม้ค่ะ แต่ว่ามันก็ มันก็กินได้อยู่นะ หรือว่ามันจะเป็นที่ชีสที่หวานเอาใส่ อืม ไม่รู้อะ <laughs> ค่ะ ไปลองกินกันดูค่ะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนพิซซ่าของหวานก็เสร็จแล้วนะคะ เออมันก็ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆดูความ ความของแป้งมันก็นิ่ม นิ่มข้างนอกก็กรอบดีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว รอให้มันเย็นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ มากินกันเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ปลอมือใหม่หัดทำนะคะ นี่ค่ะ หน้าข้าวโพดค่ะ ใส่ข้าวโพดเยอะๆ หวานชอบข้าวโพด ค่ะ เดี๋ยวหวานขอตัวไปทานพิซซ่าก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ บาย
Everybody.